ขอความกรุณา นำมาคืนได้ไหม ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
นี่นี่ก็เป็นเรื่องคุณธรรมจริงๆที่ เอ่อ คนที่เขาไม่เห็นแก่ตัวเนี่ย เขาต้องรู้จักการรับผิดชอบ ในสิ่งที่เขากระทำ ตามวัฒนธรรม ตามจริยธรรมคุณงามความดีเนี่ย ก็คือในเมื่อเราตกลงว่ายืม เราก็ต้องคืน นี่ก็คือคนที่รับผิดชอบ คนที่ไม่เห็นแก่ตัว แต่ถ้าคนเห็นแก่ตัว คนไม่รับผิดชอบ คนที่เขาโกง เราไปเนี่ย คุณโยมสมหมายคิดยังไง อยากให้เขาเอามาคืน แล้วก็ มีสิทธิ์ที่จะพูดในรายการของหลวงปู่ได้ว่า เอ่อ ควรที่จะ เปลี่ยนพฤติกรรมที่เคยทำมา อย่างไร เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้เนี่ย มันทำให้เกิดความบอบช้ำ ทั้งผู้ให้และผู้รับ ใช่ไหม ในสังคมทุกวันนี้เนี่ย ไอ้คนที่ชอบโกงคนอื่น เห็นแก่ตัวเอาแก่ได้อย่างนี้มัน มันเยอะมาก คุณโยมสมหมายคิดว่า เราจะทำอย่างไรที่จะให้ เขาทั้งหลายเหล่านั้นสำนึกผิดแล้วก็ แก้ตัวปรับปรุงตนเองใหม่เพื่อสังคมที่ดี
คือ ก่อนอื่นขออยากจะบอกเขาก่อนว่าอย่างเช่นถ้าไม่ใช่ผมคนเดียวที่ถูกโกงในกลุ่มนี้มีผู้ถูกโกงอีกหลายสิบคน
อืม
ผมได้ไปเห็นสภาพคนอื่นเขาซึ่งทำใจไม่ได้แบบผมเขาบอกต้องเข้า
อืม อืม
ไอ ซี ยู แล้วผัวเมียก็ทะเลาะกันเลิกกันไปเลย เพราะไปถูกเขาโกงมาเพราะความที่ว่าในกลุ่มพวกเราเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ว่าใจดีเชื่อเขาแล้วเอาเงินไปให้เขาเสร็จแล้วเข้ามาทำแบบนี้อยากอยากจะให้คนที่โกงไว้เนี่ยคิดถึงจุดนี้ไว้
อืม อืม อื
ว่า
ม
ทำให้คนเนี่ย เดือดร้อนมากอะไรพวกนี้แล้วก็ไม่ควรจะทำแบบนั้นนะ
อืม อืม สังคมทุกวันนี้เนี่ย คนกลุ่มนี้นี่มันก็เยอะนะ คุณโยมนะ มัน มัน มันอะไรกันนักกันหนากับการที่จะมาโกงคนอื่น มาทำให้ชีวิตคนอื่นเดือดร้อน ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีไว้ให้เอามาปฏิบัติ เขาก็ไม่เอา เพราะนั้น การที่เราได้มานั่งคุยกันในรายการไออุ่นแห่งศรัทธาใน ในครั้งนี้ก็เหมือนกับว่าเราทุกคนที่อยู่ในรายการเนี่ย นำโดยหลวงปู่เณรคำชติโก คุณพ่อกำนันเล็ก คุณโยมสมหมาย คุณโยมสมบูรณ์เนี่ย เหมือนกับว่าเราต้องการเรียกร้อง เรียกร้องให้สังคมดีๆกลับมา ความสำนึกดีกลับมาสู่สังคมในทุกวันนี้ในจิตใจของ ของคนทุกคนที่จะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขใช่ไหม แล้วก็มีอีก
ใช่ครับ
เอ่อ แง่มุมต่างๆที่ เอ่อ ทางรายการไออุ่นแห่งศรัทธานี่จะต้องนำเสนอให้กับท่านผู้ชมทั่วโลกได้รับชม นี่ก็คือเป็นสภาวะความรู้สึกแล้วก็ความปรารถนาดีต่อสังคมโลกในยุคปัจจุบัน ต่อไปก็คือคุณโยมสมบูรณ์
ครับ
ในในลักษณะความเห็นแก่ตัวในสังคมของคนทุกวันนี้เนี่ย สำหรับคนรุ่นใหม่ที่เหมือนกับว่ากระหายที่จะอาจจะต้องการ เอ่อคำแนะนำดีๆอยู่ก็มีในส่วนหนึ่งของสังคมว่าเราจะยื่นสิ่งนี้ให้เขาอย่างไรเขาจะปฏิบัติตัวอย่างไรทำอย่างไรทั้งกายวาจาใจเนี่ยที่จะไม่ต้องตกไปเป็นทาสของอบายมุขหรือไปเป็นทาสของการฉ้อโกงของการเห็นแก่ตัวต่าง
อันที่จริงการฉ้อโกงทั้งหลายแหล่เนี่ย ที่ดูเหมือนว่าจะมีมากขึ้นในยุคปัจจุบันนี้
ๆอืม
มันมากับโลกมันมากับยุคโลกาภิวัตน์
อืม
เมื่อโลกาภิวัตน์เนี่ยคนเนี่ยจะเน้นไปในทางวัตถุความเจริญในทางวัตถุความอยากได้อยากมีอยากเป็นทั้งหลายแหล่เหล่านี้ก็ทำให้ความอยากเหล่านี้ทำให้เกิดความรู้สึกว่าจะเอา ให้มากเข้ามาใส่ตัวเองนี่ได้อย่างไร
อืม
ของมันมีอยู่
อืม
จำนวนหนึ่งเนี่ยเมื่อเราต้องการมากเกินกว่าที่มันควรจะเป็น อีกคนหนึ่งเขาก็เสียของนั้นไปเพราะว่าเราดึงของเขาเขามา
อืม อืม
แต่นี้มันก็กลายเป็น คนส่วนมากเนี่ย โลกาภิวัตน์นี่ก็เลยพยายามที่จะแข่งแย่งกัน ดึงกันเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยได้มีมากที่สุดแต่ก็บางทีได้มากจนล้นเหลือแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร ใช่ไหมครับ <coughs> ทางแก้เนี่ยก็มันยากที่จะพูดกับทุกๆคนได้เพราะว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราสามารถที่จะเจอบุคคลได้เพียงไม่กี่คน
อืม อืมอืม
ที่จะสนทนากันโดยเฉพาะยิ่งเรื่องเกี่ยวกับเรื่องธรรมะเรื่องการที่จะวางตัวอย่างไงให้มันอยู่ในสังคมที่เรียบร้อยไม่โกงไม่ขโมยกัน
อืม
ก็ อันนี้ทำให้ผมนึกถึง ศาสนาพุทธอีก
อืมอืม
สิ่งที่วิเศษสุดอีกสิ่งหนึ่งของศาสนาพุทธ
อืม
ก็คือ สอนให้ทำดี ซึ่งก็เหมือนกับศาสนาอื่นๆใช่ไหมครับสอนให้ทำดีสอนให้หนีชั่ว
อืม
คือไม่ประพฤติในสิ่งที่ไม่ดีที่จะเป็น
อืม
ภัยต่อคนอื่น แต่สิ่งหนึ่งซึ่งจะเป็นทางที่จะนำไปสู่การทำดีได้ดีมากๆและการหนีชั่วให้มากๆได้ ก็คือทำใจให้ผ่องใส
อืม
ซึ่งเป็นเป็นวิธีสอนทางศาสนาพุทธศาสนาเดียวเท่านั้นที่ยื่นออกไปเป็นประการที่สาม
อืม
และถ้าหากว่า เราได้ศึกษา ถึงการปฏิบัติในทางทำให้จิตผ่องใส
อืม
ในทางศาสนาพุทธนี้ ก็ จะนำไปสู่ สู่ผลลัพธ์ที่จะได้ก็คือความสงบสุขสันติสุขแก่ ชาวโลก ทั้งหมด
อืม นี่ก็คือเอ่อ ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็มีบทบาทสำคัญเป็นอย่างยิ่ง
ครับ
สำหรับเอ่อการที่จะเข้าไปแทรกซึมในจิตใจของคนในสังคมทุกวันนี้
ครับ
แล้วก็ให้ถือปฏิบัติตามแล้วก็จะได้ผลอย่างอย่างที่คุณโยมสมบูรณ์ได้ได้นำเสนอได้แนะนำมาในรายการ แล้วก็ถ่ายทอดถึงท่านผู้ชมทางบ้าน ว่า จิตใจที่จะเอ่อผูกมัดอยู่กับความดีงามนี้ย่อมที่จะทำลายล้างความไม่ดีความเอ่อชั่วทั้งหลายหรือว่าสิ่งที่เป็นอบายมุขทั้งหลายได้
ถูกต้องครับ
นะ นี่แปลว่าพระพุทธเจ้าของเรานี่พระองค์ก็ทรงแบบ ทรงเป็นผู้ที่มีพระปรีชาญาณที่ สูงสุดในโลกเลยทีเดียวนะ
ปราดเปรื่องมาก ครับ
เพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ย สองพันห้าร้อย กว่าปีคุณโยมคิดดูดิ คิดได้ยังไง ทำได้ยังไง เป็นไปได้ยังไง สามารถที่จะ ถ่ายทอดคำสอน จากกลุ่มคนเล็กๆ จนทุกวันนี้สืบทอดมา สองพันห้าร้อย กว่าปี เนี่ย เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ และคนหลายคนนะ เอ่อ คุณโยมสมหมาย คุณโยมสมบูรณ์นะ คุณพ่อกำนันเนี่ย คนหลายคนเนี่ย เขากำลังค้นคว้ากำลังศึกษาใน ในด้านคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ก็มัวแต่ศึกษา ไม่ยอมฝึก ไม่ยอมปฏิบัติ เรียนอยู่ แต่ไม่ยอมที่จะทำให้ได้ผลตามที่พระพุทธเจ้าสอน เหมือนกับรู้หมด อะไรอะไรก็รู้หมด แต่ตัวเองทำไม่ได้ เออ เหมือนกับว่า เอ่อ สอนได้หมด แต่สอนตัวเองไม่ได้ อันนี้ก็มีมากในสังคมนะ
เพราะไม่ได้ฝึกหัดใช่ไหมครับ
เอ่อ เพราะไม่ได้ฝึกหัด เพราะนั้นคนสังคมทุกวันนี้เนี่ย ที่อิงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ ก็ต้องได้เป็นผู้เข้าถึงอย่างถ่องแท้
ครับ
ด้วย ด้วยการปฏิบัติ อาตมาเชื่อว่าคุณโยมสมบูรณ์ คุณโยมสมหมาย คุณพ่อกำนันนี่เป็นผู้เข้าถึง ไม่แค่ ไม่เพียงแค่เป็นผู้รู้อย่างเดียว แต่เป็นผู้เข้าถึงผลที่ได้จากการประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะทางสายกลางเอ่ย โดยเฉพาะการวางใจ การ เรียนรู้ การศึกษา แล้วก็การประพฤติปฏิบัติต่างๆ ที่คุณโยมได้ ได้ นำเสนอในรายการนะ นี่เป็นสิ่งที่ดี แล้วมีอะไรที่จะ เอ่อ ให้ คนรุ่นใหม่ในสังคม แล้วก็ ในสังคมครอบครัว สถาบันครอบครัวอะไรที่จะ เอ่อ ได้ฟังเพื่อเป็นคติธรรมเพิ่มเติมบ้าง
<coughs> ประสบการณ์ในชีวิตเนี่ยก็ สองท่านได้กล่าวถึงชีวิตที่ผ่านมา
อืม
<coughs> เป็นสิ่งที่ประเสริฐยิ่งเลยที่ได้แจกแจงให้สิ่งเหล่านี้ ผมไม่ได้พูดมากเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตในการดำรงชีวิต
อืม อืม
แต่ก็ได้เคยประสบความสำเร็จในธุรกิจมาแล้ว
อืม
จากการที่ไม่มีอะไรเลย เมื่อเดินทางมาสู่อเมริกา แล้วก็ถึงจุดจุดหนึ่งซึ่งถูกโกงไปเกือบร้อยล้าน
อืม เหมือนกันเลยกับน้องชาย
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นผมจึง เพราะฉะนั้นผมจึงไม่มี ไม่มีเสียงที่จะพูดออกมาว่ามัน มันยาวยืดขนาดไหน เหตุการณ์เหล่านั้น
อืมอืม
ก็เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต
อืม แต่มันก็เป็นผลกระทบที่เกิดจากไอ้ คนที่เห็นแก่ตัว
ถูกครับ ถูกครับคนที่เห็นแก่ตัวแล้วก็เอาเปรียบฉ้อโกง
อืม
ความฉ้อโกงนี่เป็นเป็นเป็นข้อสำคัญ
อืม นี่ก็ในชั่วโมงของรายการเราเนี่ยเอ่ออาตมาคิดว่าคนที่เห็นแก่ตัวในในสังคมกำลังนั่งอยู่หน้าจอ
ครับ
ดูเรากำลังพูดคุยกันเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะ
ครับ
นี่เราเราเราจะฝากอะไรถึงเขามั่งว่าคุณคุณหยุดได้ไหมกับสิ่งที่คุณทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ย
ทีนี้มาคิดถึงมาคิดถึงจุดนี้จุดในในกรณีผมเนี่ยนะฮะ
อืม
เอ๊ะทำไมเราถึงได้ประสบเหตุการณ์แบบนี้
อืม
<coughs> ในเมื่อคิดถึงการเวียนว่ายตายเกิดในทางที่เราเชื่อ ซึ่งผมเชื่อเป็นอย่างมาก
อืม
<coughs> แต่ละชาติแต่ละภพนี่ ผมก็มาสรุปเอาว่า เอ๊ะเราเคยเราอาจจะเคยไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องแก่เขามาก่อน
อืมอืม
แล้วก็ชาตินี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แสดงพฤติกรรมอะไรแบบนั้นที่จะฉ้อโกงใคร แต่ทำไมเขามาเอาของเราไป
อืมอืม
มันก็คงจะเป็นกรรมเก่าที่เราค้างมาจากที่ชาติอื่น
อืม ในเรื่องกรรมนี่ก็เป็นเอ่อความเชื่อทางพุทธศาสนาที่เรียกว่าโด่งดังมากเลยทีเดียวนะถ้าพูดถึงเรื่องกรรมเนี่ยก็เป็นธรรมะที่ตรงตามพระพุทธเจ้าสอนตรงตามในพระไตรปิฎกเอ่ยในเอ่อบทบัญญัติอรรถพยัญชนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ในความเชื่อของคนในสังคมพุทธทั่วไป ก็ยังยอมรับเรื่องเอ่อกรรม
ครับ
กรรมก็คือการกระทำ คราวนี้แม้แต่อาตมาภาพเองก็ยังยังยังเชื่อเรื่องกรรมนะ อย่างประสบการณ์ในชีวิตของคุณโยมเนี่ยที่เจอมาเนี่ยบางทีเอ่อมันอาจจะมีผลกรรมมาตั้งแต่อดีตก็ได้ เราอาจจะเคยเอาของเขามาก่อน ตอนนี้พอมาชาตินี้ เขามาเอาคืนนะเขาคงบวกดอกเบี้ยเพิ่มนะ
ดอกดอกดอกเบี้ยสูงมากเลยครับ
เพราะว่าฟังดูเป็นร้อยล้านเลยเนี่ย
<laughs> ดอกเบี้ยสูงมาก
น่าจะร้อยละห้าสิบแล้วมั้ง <laughs> เอา เนี่ยก็
ผมผมเชื่อมากครับเรื่องนี้
อืมถ้าถ้าถ้าเราเชื่อเรื่องกรรมเนี่ย
ผมพยายามหาคำคำตอบคำตอบในแง่อื่นๆ
อืม
ก็ไม่ไม่มีคำตอบอื่นที่จะมาอธิบายได้
อืม
ก็เชื่อในเรื่องกรรม
ถ้าถ้าเราคิดเรื่องกรรมเนี่ยมันมันก็ทำให้ใจเราเบาลงนะ
อืม
อืม แต่แต่บางทีเนี่ยมันมันหนักเกินไปเหมือนกัน กรรมนี่หนักเหมือนกันนะ รู้อยู่ว่าเขาจะหลอกแล้วเราให้เขาไปได้นะ
อืมใช่
อย่างนี้ก็ยังมีเลย
ครับ
คราวนี้ในในลักษณะเอ่อเชิงเอ่อการที่จะลบล้างผลกรรมอันนี้ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็อย่างที่โยมได้กล่าวไว้ข้างต้นเหมือนกันว่าเอ่อคือเราต้องทำความดีมากๆทำสิ่งที่ดีงามมากๆ
ครับ
เพื่อจะลบล้างสิ่งที่ไม่ดี
ครับ
ใช่ไหม
อืม
อย่างอย่างอย่างทุกวันนี้เราเราแค่คิดดีในลักษณะนี้ก็เหมือนกับสร้างความดีเข้ามาซักฟอกในจิตใจของเรา ก็เป็นการลบล้างอกุศลกรรมส่วนที่เราเคยทำล่วงเกินตรงนั้นไปได้เหมือนกัน โยมเคยคิดลักษณะอย่างนี้ไหม
ก็คิดว่า ทำความดีนี่ก็เพื่อผลดีที่จะมีมาในอนาคต
อืม
แต่ก็จากคำสอนที่ว่าความไม่ดีที่เราได้กระทำมาแล้วเราก็คงต้องรับผลอกุศลกรรมนั้น
อืมอืม
เราก็ยอมรับด้วยความน่าชื่นตาบาน
อืมอืม
แล้วก็ตั้งจิตว่าเราจะไม่ทำในสิ่งนั้นอีก เราจะทำแต่ความดีไปเรื่อยๆ
อืม
<coughs> จุดสำคัญในการที่จะทำให้เป็นคนดีนี่ก็ต้องปฏิบัติ
อืม
ดังที่พระพุทธองค์ได้กล่าวว่าต้องรู้ด้วยตนเอง ต้อง realize ถึงถึงสิ่งนั้นด้วยตนเอง
อืมอืม
ถึงแม้ใครจะพูดให้ฟังมากมายยังไงก็ตาม
อืม
ถ้าจิตของเราไม่ได้สนใจที่จะตั้งใจปฏิบัติอย่างที่เขาสั่งสอน
อืม
มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีจิตที่จะระลึกได้ว่า
อืมอืม
เออ เราต้องพยายามด้วยตัวเอง แล้วก็ต้องใจตั้งใจปฏิบัติด้วยตนเอง
อืม
จะมีผลที่ดีเป็นอย่างมากเลยครับ
อืมนี่ก็คือเป็นเอ่อชีวิตจริงที่ผ่านมาทั้งหมด
ครับ
ที่เหมือนกับว่าทำให้จากจิตใจของเรานี่ดวงน้อยๆน้ำหนักเบาๆกลายเป็นจิตใจที่ยิ่งใหญ่แล้วก็หนักแน่นประดุจแผ่นดิน นี่ก็เกิดจากคุณธรรมคุณงามความดีที่ทุกคนท่านได้รักษากันมาได้ถือปฏิบัติกันมานะ
ครับ
สำหรับเอ่อก่อนจะถึงท้ายรายการไออุ่นแห่งศรัทธาในค่ำคืนนี้เนี่ยหลวงปู่อยากให้ทุกท่านได้เอ่อฝากถึงพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยในสหรัฐอเมริกาชาวลาวหรือว่าชนชาติอื่นพร้อมทั้งคนไทยที่อยู่ในภูมิพื้นแผ่นดินไทยทุกคนเนี่ยว่าเอ่อทุกคนเอ่อในรายการเนี่ยทั้งสามท่านเนี่ยถือว่าเป็นแขกรับเชิญที่ทรงเกียรติมากๆในค่ำคืนนี้เนี่ยต้องการให้พุทธศาสนิกชนได้รับสิ่งไรและก็ได้ถึงจุดมุ่งหมายยังไงอันนี้ก็ให้ได้ฝากถึงเป็นการที่จะก่อนที่จะหมดเวลาในรายการครั้งนี้เรียนเชิญคุณโยมสมบูรณ์
พุทธศาสนิกชนที่ปฏิบัติตัวอย่างถูกต้องทำดีมาแล้วก็ย่อมเห็นผลดีที่บังเกิดขึ้น
อืมอืม
ผมมีความเชื่ออันนี้เป็นอย่าง